สวัสดีพี่ๆนะนะ นักกีฬาต่อนก ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมช่างอาร์ตนะครับ ห่างหายจาก ช่อง YouTube ไปนานพอสมควรครับผม งานก็ยังทำเหมือนเดิมครับผม วันนี้มาเสนอครับผม เสนอแนวทางในการ ดักนกเขาชวานกเขาเล็กนะครับ ด้วย พะเนียดสองทางครับผม สองทาง สองทางไม้ประดู่ครับผม เป็นระบบสองทางครับผมสองทางคอนกระเดื่องธรรมดาครับ ตัวนี้ถ้ามีปัญหาจะแก้ไขง่ายครับกรณีนกเหยียบแล้วลั่นง่ายหรือ นกเหยียบแล้วลั่นสองทางพร้อมกันครับผม ตัวนี้จะแก้ง่ายมากครับผม ครับผมตัวนี้ ผมค่อนข้างตั้งไว้แข็งเพราะว่ายังเป็นพะเนียดใหม่ครับผม ยังไม่ใช้งานสักครั้งครับผมเพิ่งทำเสร็จ จะส่งปลายทาง นครราชสีมาวันนี้นะครับ มาดูระบบกลไกครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆครับ ระบบกลไกนะครับผมระบบกลไกอ่าเป็นคอนกระเดื่องครับผม เป็นคอนกระเดื่องครับผมเราวัดออกมาหน้ากรงสักประมาณสัก สี่ห้า เซนครับผมประมาณสองนิ้วมือเข้าได้สามนิ้วมือเข้ายากๆครับผม เป็นเสาตั้งขึ้นมาครับผม เป็นเสาตั้งขึ้นมาแล้วก็เจาะรูใส่สลักตรงนี้ครับผมตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นอ่า การล่มครับผมไม่การล่มก็เป็นลวดสปริงเราสามารถตัดแต่งเองได้ครับผม อาจะเป็นปล้องเพื่อส่งเพื่อเป็นรูส่งคัน คันเกาะที่เราใช้นะครับ ขึ้นมานะครับปัญหาอยู่ตรงนี้ถ้ามีปัญหาสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ ถ้ามันลั่นเร็วครับผมลั่นเร็วหรือว่าอ่ามันลั่น มันลั่นมันลั่นสองข้างของมันเราเราสามารถดัดตะขอตรงนี้ได้ ครับ ดัดตะขอตรงนี้ได้ให้มันอ่าง้ำเข้าหรือว่าคลายออกได้เพื่อจะ ให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานครับผม ผมจะเหมือนกันทั้งสองฝั่งครับผม ครับผมตัวนี้เป็นอกไม้ประดู่ครับผม ไม้ประดู่ พร้อมใช้งานครับผมพร้อมใช้งานไปถึงก็ มัดเชือกให้เป็น วงกลมครับผมแซมไม้ไม้หรือไม่ก็เสียบแทงไปเลยครับแทงเข้าไปข้างในเลย ตัวตาข่ายที่ผมใช้นะครับตาข่ายที่ผมใช้เป็น ไนลอนครับผมเบอร์หก ไนลอนเบอร์หกขนาดตาก็หกเซนครับผม หกเซนหกเซนครึ่งก็ได้แต่ว่าผมเลือกใช้หกเซนเพราะว่า ให้มันคัดหัวคัดปีกนกเขาชวาครับผมนกเฉลยที่เราต่อครับผม ฟาดก็ฟาดง่ายๆครับผม ครับผมเพนียดเขาชวาสองทางครับผม การขึ้นกรงก็ทำแบบง่ายๆครับผม แบบง่ายๆโบราณโบราณหน่อย <laughs> ตามสไตล์ช่างครับผม ประตูประตูข้างครับผมประตูข้างครับใบนี้ ประตูข้างมีระบบล็อกครับผม บีบปั๊บให้ลั่นให้ดีดออกมาแล้วก็เปิดครับผม มันค่อนข้างฝืดหน่อยเพราะว่ายังเป็นของใหม่อยู่ครับผมยังไม่ผ่านการใช้งาน ถ้าใช้บ่อยๆเข้าก็ประตูเนี่ยจะเปิดปิดง่ายครับผม ปิดปุ๊บ แล้วก็ใส่ สลักล็อกไว้ครับ ดันเข้าไปล็อกครับผมล็อกแล้วครับ เลื่อนไม่ขึ้น กรณีหนึ่งคือป้องกันนกต่อหลุดครับผม โดยรวมๆแล้วก็ ยาวประมาณ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ เซนครับ ฝั่งนี้เป็นคอนไม้สแกครับผม ฝั่งนี้เป็นคอนไม้ตะโกครับผม อกพะเนียดเป็นไม้ประดู่ฝากติดตาม ผลงานด้วยครับผม สวัสดีครับ